นี่นะครับ ที วี อีกเครื่องหนึ่งนะครับยี่ห้อซัมซุงนะครับ ยี่ห้อซัมซุง อันนี้อาการน้ำมันก็คือแล้ว กดสวิตช์นะครับไม่มีเสียงอ่ะติ๊ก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 เนี่ยนะครับนะเดี๋ยวนี้นะถอดบอร์ดออกมาแล้ว อ่าเดี๋ยวให้เด็กวัดนะครับนะทานฮอนะครับนะวัดทานฮอนะฮะ อ่านี้ทานฮอเนื่องจากนะสีวัด ซี อี เลยนะครับทานฮอนะฮะ อ่า ซี อี นะครับทานฮอนี้จะไม่มีแผ่นระบายนะครับ อ่า อ่าขึ้นนะครับเต็มสเกลแล้วอีกข้างหนึ่งสิ อ่าอีกข้างหนึ่งนะฮะอ่า อ่าขึ้นนะครับนะเดี๋ยวให้เด็กถอดวัดดูนะครับนะถอดแต่อย่างนี้นะฮะเราต้องดูว่านะครับเราจะถอดอีกทีนะครับคือแล้วถอดออกมา ถอดมาวัดนอกวงจรนะครับเพราะว่านี่ขึ้นอย่างนี้มันนะฮะแม่งทำแม่งอยู่นะครับ อาจจะเป็นส่วนอื่นอีกนะฮะอ่าเป็นส่วนอื่นอีกนะฮะอ่าเดี๋ยวถอดทานฮอมานะครับถอดมาวัดนอกวงจรแล้วก็เช็คไดโอด อ่าเช็คไดโอดอ่าไดโอดนี้ด้วยนะครับจะมีไดโอด ไดโอด rectify พวกนี้นะครับเช็คดูนะฮะ นะมันจะมีไดโอด rectify ไดโอดอีกนะ อาร์ สอง เอ็ม เลยนี่แหละนะครับนะ อ่านะครับอันนี้นะฮะเด็กได้ถอดมาแล้วนะครับนะเนี่ยนะครับถอดออกมาแล้วนะฮะ อ่าเดี๋ยววัดนะครับวัด ซี อี อย่างเดียวเลยนะครับนะพวกนี้นะ อ่าแล้ว ซี อี ปุ๊บนะครับนะ ซี อี เข็มต้องขึ้นข้างหนึ่งไม่ขึ้นข้างหนึ่งนะครับนะตั้ง R คูณหนึ่งนะขึ้นหมดเลยเห็นไหมครับนะ อีกด้านหนึ่งสลับอีกด้านหนึ่งนะครับ อ่า อ่าอ่าเราวัดสลับไต่ขา B เนี่ยขึ้นทุกขาเลย อ่าไปแต่ไปตรงนู้น อ่าสลับดำมาอีกนะครับ อ่านะฮะเนี่ยฮะขึ้นทุกขาเลยนะครับ ต่อไปนี้ อ่านี่ก็คือนะฮะนะ ทานฮอนะครับไปนะครับนะเดี๋ยวเช็คตัวอื่นอีกนะครับเช็คเจเนอร์เอ่อเช็คตัวนี้อีกไดโอดตัวนี้อีกนะครับ อ่าไดโอดตัวนี้นะครับไดโอดตัวนี้เช็ค อ่าขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างหนึ่ง อ่าสลับที่ต้องไม่ขึ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนทานฮอนะฮะ อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนทานฮอนะครับ อ่านะครับอันนี้นะฮะอ่า ไอ ซี อ่าไม่ใช่ ไอ ซี นะเป็น Transister นะครับนะ ซี ห้าสามแปดหกนะครับนะตัวนี้จะมี damp นะครับมี damper นะครับ อ่าห้าสามแปดหกนี้อ่าเราก็ใส่ห้าสามแปดหกนะครับไอ้ตรงนี้มีนะครับ อ่าถ้าไม่มีเราก็ใช้เบอร์แทนได้นะเพราะว่าแทนได้เยอะแยะหมดอ่าวัดดูที่ อ่า ซี อี นะครับวัด ซี อี ปุ๊บนะขึ้นข้างหนึ่งนะฮะมี damp นะครับอีกข้างหนึ่งไม่ขึ้น อ่านะครับนะอ่านะครับเอาใส่ไปนะครับอ่าสามแปดหกนะครับเดี๋ยวรักษาใส่นะครับอ่า ใส่เข้าไปเลยนะฮะตัวเก่า อ่าทานฮอเนี่ยใช้แทนกันได้หลายเบอร์เลยนะครับนะ อ่าเยอะแยะหมดนะครับอันนี้ นะ อ่าให้เด็กใส่นะครับ ทดสอบเดี๋ยวก็ลองดูนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวนะครับนี่นะฮะเปลี่ยนทานฮอไปแล้วนะครับนะ เปลี่ยนทานฮอไปแล้วนะครับตัวนี้ อ่าเรามาดูซินะครับเรามาดูซิว่ามัน ทำงานไหมนะฮะอ่า กดสวิตช์ปุ๊บนะดู แอล อี ดี ปิ๊บอ่าปิ๊บแล้วนะครับมาแล้วนะครับนะไม่รู้ภาพมีไหมนะฮะตอนนี้สัญญาณมาแล้วปิ๊บมาแล้ว อ่ามีไหม อ่าตอนนี้นะฮะอ๋อมาแล้วนะครับนะลองเข้า เอ วี ดูสิ นะครับอ่าเธอใช้ เอ วี นั่นลองนะตอนนี้นะฮะทานฮอนะครับ อ่าทานฮอเสียไปตัวหนึ่ง อ่ารุ่นนี้ก็คืออาการมันอย่างเงี้ยใช้ไปนานๆก็จะอะไรฮะมันก็จะ อ่าใช้ไปนานๆมันก็จะร้อนอะไรเงี้ยแล้วคือมันออกแบบมาเหมือนมันเก่งอ่ะ ออกแบบมาแล้ว มันออกแบบมายังไงกันมันไม่ใส่แผ่นระบายความร้อนในที่เนี้ย อ่าจริงๆไม่ต้องใส่แผ่นระบายความร้อนนะหรือว่าเป็นกลยุทธ์ในการขายของเขานะครับก็คือ หมดประกันเนี่ยเสียเลยอะไรเงี้ยนะครับนะ อ่า เอ วี อยู่ตรงไหน
ไม่ไปถอด
เอ วี ที่กด เอ วี ที่ ใช้ เอ วี กด เอ วี ที่ มี เอ วี เปล่า อ่านี่นะครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
อ่า เด็กเงิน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 นะฮะ อ่าเรามาดูภาพหน้าจอนะครับนะ เอ วี สัญญาณเข้ามาแล้ว เอ วี แล้วล่ะสัญญาณนั้นเปล่าใส่ เอ วี เอา เอ วี หรือเปล่าเนี่ยเธอดูดีๆด้วย เห็นติดเลยนะ เอาอีกแล้ว
ลองเลือกอีกที
นะครับตอนนี้นะฮะอ่า อ่านี่นะฮะเสร็จแล้วนะครับนะนี่ก็คือเวลาเปลี่ยนทานฮอนะครับ อ่าเปลี่ยนทานฮอ นะครับทานฮอที่เราเปลี่ยนไปนะครับ อ่าอันนี้นะนักศึกษาสังเกตนะครับเนี่ย สายแบตก็ไม่ค่อยดีแล้วเนี่ยเสียงดังตึ๊ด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 เนี่ยนะครับนะ
ถ้ามันไม่พังบอกนะเก็บเข้าไว้ให้เขา
อ่าก็คือมันเริ่มเริ่มแล้วครับมาเริ่ม หมดอายุการใช้งานมาแล้วนะครับอันนี้ อ่านี่ก็คือนะฮะนะซัมซุง อ่าทานฮอเสียนะครับ อ่า วันนี้ครับอ่าวันนี้ก็เอาละฮะก็คือ อ่าผมจะไว้แค่นี้นะครับ อ่า อ่าประกอบเครื่องได้ละ